ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับบ้านหมากพันทิพย์ครับ สวัสดีครับ Hi ตาต้า สวัสดีครับ Hi everyone คือไลฟ์อันนี้ก็คืออยากจะมาบอกว่า ผมมี YouTube ส่วนตัวแล้วนะครับผม กว่าจะทำออกมาได้นะครับ คิดเยอะมากเลย คิดเยอะ คิดอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็ตัดสินใจเอาวะ ลองทำดูแล้วกันนะฮะ ก็อยากจะมาพูดถึง YouTube ครับ ก็อยากจะบอกว่า ให้เข้าไปดูกันด้วยนะครับ ฝากด้วยครับผม YouTube Landmark ของผมนะครับ ตั้งใจทำมานานแล้วนะ ก็ กว่าจะได้ทำออกมาสักทีนะครับ ก็นะ ก็ในนั้นก็คงจะเห็นผมทำกิจกรรมต่างๆ คงไม่ได้เป็นYouTube เขาเรียกว่าอะไร คงไม่ใช่เป็นแบบ Channel ที่แบบ พาไปเที่ยวหรือว่า พาไปที่สวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็อาจจะมีบ้างนะ แต่ว่าก็คงจะเป็นการใช้ชีวิตของผมซะส่วนใหญ่ส่วนมาก แล้วก็ จะได้เห็นผมทำอะไรไปไหน ต่างๆนานามากขึ้นนะครับ ก็ คลิปแรกที่จะออกก็คือ30นี้ใช่ไหมฮะ30นี้ก็ จะเป็นคลิปที่ผมปลูกต้นไม้อะเนาะ ก็ปลูกไม่ค่อยเก่งหรอกไปดูแล้วกัน นะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีแบบอัปเดตว่ามันจะแบบ โตไหมหรือตายไหมนะครับผมก็ยังไงก็ ฝากเข้าไปดูติดตามช่องผมด้วย Landmark นะครับผม หลายคนอาจจะงงนะครับ ก็ผมก็งงเหมือนกันแหละ งงว่าแบบอะไรนะ ช่อง Landmark เราก็มีย่อยออกมาอีกเป็น Bookmark นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีอะไรให้ติดตาม คุณก็สามารถติดตามช่องทางของผมได้มากขึ้นนะครับ ก็จะได้เห็น หน้ากันมากขึ้นนะครับ ก็จริงๆเราก็ ไม่ได้เจอกับแฟนคลับ แล้วก็ไม่ได้เจอกับ คนที่ทำงานอะไรแบบ เหมือนเมื่อก่อนอะเราก็คิดถึงแล้วก็อยากให้คนได้ติดตามชีวิตเราอะเนาะ นะครับ ก็ตัดสินใจทำแล้วล่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นี่ยังไงล่ะยังไงล่ะ กดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเค พูดถึง YouTube โอเค อ่ะ ก็มาอ่านคอมเมนต์บ้างดีกว่า ขอบพี่มัดหมี่นะฮะ พี่กำลังจะไปทับแขก โอ้พี่มัดหมี่ไป สวยมาก ผมชอบที่นี่มากนะครับ ชอบที่นี่มากๆเลยไปแนะนำเลยทุกคน พี่แพรก็มาจ้า พี่แพรนะครับ แทนเชียว มาทะเลอะเนาะ นั่งอยู่เฉยๆก็ดำ <laughs> มันมากับสายลมนะฮะ ก็ ถึงผิวจะสีน้ำผึ้งนะฮะ แต่ว่าก็ไม่พังนะครับผม เพราะเรามีสกินแคร์ที่ดีครับผม คิวส์ครับ อาขายของไปอีก โอ้ พี่คิมจะมาแจมไหมคะ หมายถึงจะมาแจมในไลฟ์นี้ หรือว่าจะมาแจมในแลนด์มาร์คครับผมก็ บอกเลยว่ารายการของผมก็คงจะมี น้องคิมเข้ามาแจมด้วย เพราะว่า เราก็ทำกิจกรรม อะไรด้วยกันทุกวัน ทุกอย่างอยู่แล้วนะฮะก็คงจะหนีไม่พ้น ก็คงจะต้องมีน้องที่ติดเข้ามาด้วยนะครับ จริงๆเราก็คิดกันว่าจะทำคู่กันแต่ว่า ลองดูก่อนผมขอลองดูก่อน จะได้รู้ว่า มันต้องทำยังไงนะ พี่คิมอยู่ไหนนะครับ ตอนนี้เลือกรูปลงอยู่ในห้องนู้นนะครับ อยู่ในห้องครับ เลือกรูปแบบเป็นชั่วโมงนะฮะ ผมก็เหมือนกัน คือทริปเนี้ยรูปเยอะมากๆ มากๆ จนแบบ เหลือเยอะมากๆจนแบบโอ้เราก็ไม่กล้าลงเยอะเดี๋ยวหาว่าเราแบบ อันนี้อีก นะฮะก็ เยอะจริงๆ เดี๋ยวจะทยอยลงแล้วกัน เอาที่มันแบบสวยจริงๆนะฮะ ก็จะมาไลฟ์บอกว่านะครับ ช่อง Landmark ใน YouTube ของผมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ พี่มากลับวันไหนคะ เร็วๆนี้ค่ะ เร็วๆนี้แล้วครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไรทำงาน เคลียร์งานไว้ แล้วก็สะสางงานไว้ แล้วก็เคลียร์มาหลายวันเลยนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีด้วย แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร เราก็ตั้งใจมาในโอกาสพิเศษของเราด้วยนะครับ ผมก็ทริปนี้ happy มากๆเลยฮะ บ้านหมาก พันทิปส่งมาทางนี้ให้ลงบ้างก็ได้แหม ได้ดีเดี๋ยวให้พี่แพรส่งไปให้ก็ได้ เยอะจริง กลัวเบื่อลงจนแบบกลัวเบื่อกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างเนี่ยฮะ กรุงเทพฝนตกไหมอ่ะ กรุงเทพฝนตกไหมครับ อยากรู้ครับ นี่ก็ไม่ได้ เปิดกล้องดูที่บ้านเลยว่าเป็นยังไงบ้าง แบ่งปันให้ลงด้วยก็ได้จ้า จ้า พี่หมากบันทึกไลฟ์ได้ไหมคะ เดี๋ยวถ้ากดไม่ผิดนะครับก็น่าจะเห็นว่ามันยังอยู่นะครับพี่คิมอยู่ไหนพี่คิมอยู่ ข้างในครับ เขาเลือกรูปลงอยู่ครับ ไม่เบื่อเพราะรูปสวยมากขอบคุณมากครับกทมฝนตกทุกวัน ยังไงก็ ดูแลตัวเองนะครับอย่าให้ป่วยแล้วกันกินวิตามินเยอะๆแล้วก็ออกกำลังกายเยอะๆนะฮะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้นะครับก็ติดตามข่าวสารอยู่ตลอดนะครับที่แบบ น้ำระดับน้ำค่อนข้างจะสูงขึ้นหลายที่นะครับ ก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้แล้วก็ช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้นะครับผมก็ นะ ช่วยๆกันช่วยได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะฮะช่วยๆกันนะครับเกมล่าทรชนวันไหนคะ28 ตุลานี้ครับผมพูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับตุลานี้แน่นอน แน่นอนเลยชัวร์ๆแล้วเจอกันในทีวีช่อง33นะฮะ คุณหมากทาครีมกันแดดด้วยนะคะทาแล้วค่ะ ทาแล้วค่ะเนี่ยดีนะ เนี่ยทาแล้วถึงหน้าไม่ไหม้แต่ว่าก็ผิวก็มันก็เป็นธรรมดานะมาทะเลมันก็คล้ำขึ้นบ้าง พี่หมากเล่นละครเรื่องใหม่กับพี่ย่าเหรอคะอุ้ย เดี๋ยวขออนุญาต ให้ทางช่องแล้วก็ทางผู้ใหญ่เขาเป็นคนบอกดีกว่านะครับผม โอเคไปหลายวันแล้วแต่หน้ายังใสอยู่เลยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะฮะ อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วครับ เด็กใหม่ๆก็มีมากมายเลยฮะ <laughs> ละครกับพี่ย่าเหรออ้าวถามอีกแล้วละครกับพี่ย่าเหรอคะ firm ไหม ให้ทางช่องแล้วก็ให้ทางผู้ใหญ่ผู้จัดเป็นคน firm ดีกว่านะครับมี plan จะไปเที่ยวต่างประเทศหลังโควิดหมดไหมคะ จริงๆจะมีอ่ะ เชื่อป่ะว่าจะมีจะไปพร้อมกี้นั่นแหละ แต่มันไม่สะดวกครับก็เลยอ่ะให้เข้าไปก่อนแล้วกัน นะ คลื่นชีวิตแซ่บมากเอาโอ้ยนี่ช่วงนี้กำลังพีคๆเลยนะคลื่นชีวิตก็ติดตามนะครับช่วงนี้ใครคิดถึงกันก็ดูศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับมาโพนี่ข้างหลังแอบแย่งซีน เนี่ยผมเห็นหน้ามัน 3-4 วันแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย ลอยอยู่ในสระเนี่ย หมุนไปหมุนมาฮะก็เลยหยิบเอาจับไปวางตรงนู้นนะครับ ใช้อะไรคะเนี่ยเย็นนี้ทานข้าวที่ไหนคะ ที่นี่แหละครับ ที่นี่แหละครับก็มาเที่ยวเราก็ต้องระวังตัว นะฮะก็ทำอะไรให้ปลอดภัย ทุกอย่างเข้าไว้นะครับผมประมาทไม่ได้นะครับ ยุงครับยุง กินข้าวแรงแล้วกายยังไม่ได้กินเจ้ายังไม่ได้กินเตื้อ ยังไม่ได้กินเตื้อตอนนี้ย้อนดูละครพี่หมากทุกเรื่องเลยขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ ยูนิคอร์นทั้งหลังเอามาเองหรือเปล่าเปล่าครับทางโรงแรมเขาจัดให้โอ้ยยุงยุง พี่คิมอยู่ข้างในครับ พี่คิมไปไหนอยู่ข้างในครับพรุ่งนี้ไปไหนมา จะรู้ไหม เห็นถามจังเลย พรุ่งนี้ไปไหนมา มีช่องแล้วต้องลงคลิปบ่อยๆนะจ้าจะพยายามนะครับ ก็จะพยายามอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ แฟนคลับจากพะงัน โอ้ยยุงตัวใหญ่มากเลย โอเคนี่แหละจะมาพูดถึง YouTube ของผมว่า เอาละ ว่าแบบ อันนี้แล้วนะ มีแล้วนะ อ่ะให้ดูวิวหน่อยแล้วกันตอนนี้นั่งอยู่หน้าห้อง พี่สาธิตดุมาก ดุแต่ในละครนะครับผม ตัวจริงไม่ดุเลยครับ พี่หมีสวัสดีครับ ขอพี่กรณ์หุ่นสาธิตตอนพอ พี่กรณ์ เอ๊ะพี่กรณ์ใครนะ พี่กรณ์คือใครนะ โอเคเดินไปหาพี่คิมหน่อย ได้ บาบี้ เซฮายหน่อย
ไอ
<laughs> ไม่เมื่อยเหรอครับนั่งเลือกรูปตั้งนานเนี่ยฮะ
มันเลือกไม่ถูกอ่ะมันสวยหมดเลย มาแล้ว
โอ้มื้อเย็นของเรามาแล้วโอ้พอดีเลย เชิญครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
โอ้โหเอามา
แต่ไม่ต้องลงน้ำก็ได้นะคะเอาไว้ตรงนี้
ที่นี่ดูแลเราดีมากเลยครับแล้วก็
โอ้โหเยอะมากอ่ะ
ทาดา
วางให้ตรงไหนดีครับคุณกิ๊ฟ
ตรงนี้ ได้เลยค่ะพี่
Our Dinner นะครับ เชิญครับ
เดี๋ยวเราจะไปพ่นยุงก่อน โห โอ้ my god
จะกินหมดไหมเนี่ย ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคเราขอตัว นะครับก็ได้บอกอะไรที่อยากจะบอกแล้วก็คือ YouTube นะครับผม
Yeah
Yeah
แลนด์มาร์คไป follow แล้วก็ไป subscribe กันเยอะๆนะคะ
เขาพูดไม่หมดต้องแบบไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนด้วย เพื่อไม่
กระดิ่งอีก
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอเค ไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด
กดกระดิ่ง
กระดิ่ง กระดิ่งทำไมอ่ะ เรียกใคร
เพื่อแบบ ให้มันแจ้งเตือนถ้าสมมติเราลงคลิปใหม่ ความเข้าใจเขานะ
อ๋อเหรอ
<laughs> โอเคครับ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ
บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ แล้วเจอก
บ๊ายบาย
ัน
ไม่ต้องลงค่ะ
เนี่ยเมื่อคืนโกเลิกงานไปดู story ของคุณคือวันนี้คุณหมายทั้งคืนนะเยอะแบบ
ตอนนี้เราอยู่ที่ชัยบาดาลนะครับลำละลายเนี่ยน้ำท่วม เรามอบพื้นที่ให้แล้วนะครับ อ๋อใช่